นะมัตถุรัตนตยสะ ศิรสานะมามิ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันตสัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพท่านพระอาจารย์สันติซึ่งเป็น พระเถระใน สังฆมณฑลแห่งนี้ พร้อมทั้งพระเถระคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ก็ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลทุกสิ่งทุกประการ จงบังเกิดมีแก่สาธุชน ผู้มีศีลอันเป็นที่รักโดยทุกท่านทุกคน
สาธุ
เมื่อสาธุแล้ว ก็เอามือ วางไว้ที่ตัก พิทักษ์กายใจ ทำกายให้สง่า ทำวาจาให้สงัด ทำจิตของเราให้สงบ เพื่อเคารพในพระสัทธรรม สุวิชาโนภวังโหติ ทุวิชาโนปราภโว ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม ถ้าคนไหนรู้ดี ประพฤติดี ทำดีเจริญ แต่คนไหน รู้ชั่ว เหตุแต่ความชั่ว มีแต่ความเสื่อม นะ พุทธองค์ตรัสไว้ สุวิชาโน คนรู้ดี ทำดีเจริญ พูดดี คิดดี ทำดี เป็นคนดีทันที พูดชั่ว คิดชั่ว ทำชั่ว เป็นคนชั่วทันที พูดผิด คิดผิด ทำผิด เป็นพิษทันที พูด ร้าย คิดร้าย ทำร้าย เป็นคนชั่วร้ายทันทีเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามา ศึกษา มาเรียนรู้ มีศรัทธาแล้ว มีความเชื่อ ในพระรัตนตรัย นะ เชื่อว่าทำดีดี ทำชั่วชั่ว เชื่อว่านรกมี สวรรค์มี บาปมี บุญมี พระนิพพานมี นะ เชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อหลักธรรมคำสั่งสอน แล้วก็เชื่อพระสงฆ์นะ ที่ท่านได้ ศึกษาได้ปฏิบัติมาเนี่ย เรามีความเชื่อแล้ว เราต้องประพฤติปฏิบัติตาม คำว่าสาวกเนี่ย สาวกะ เราก็เป็นสาวกและสาวกะ แปลว่าผู้ฟัง มหาประโยค 7 มหาวิเชียรเพิ่นแปลว่าหูอ่ะ สาวก จำได้บ่ หูแปลว่าฟังได้หู เพิ่นบอกเพิ่นแนะนำอะไรก็เชื่อ คือเชื่ออย่างเดียวไม่ได้เด้ มันต้องเฮ็ดตาม เชื่ออย่างเดียวไม่ได้ มันต้องเฮ็ดตาม เพิ่นเว้าหยังแน่บอกหยังแน่ อันนั้นดี อันนี้ไม่ดี ปล่อยวางแน่ มันถึงจะได้ประโยชน์ เกิดประโยชน์ เฮาเข้าวัด เข้าวา ฟังเทศน์ฟังธรรม นะ ยิ่งสำนักสันเลขะภาวนารามของเราเนี่ยเป็นวัดปฏิบัติ วัดนักเทศน์ วัดนักสอนได้นะ ไม่ใช่วัดนักสวดนักอย่างอื่น เพิ่นเทศน์เพิ่นสอนนะ เพิ่นไปศึกษาปฏิบัติจากครูบาอาจารย์มา เพิ่นก็ได้แนวทาง เอามาบอก เอามาสอน เอามาแนะนำว่างั้นเถอะนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เฮ็ด ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม มันก็ขาดทุนสูญกำไรนะ เพิ่นอุตส่าห์เสียสละ มาสร้างมาทำเพื่อจะให้ได้สาระประโยชน์เกิดขึ้นกับพวกเรานี่แหละ คนอื่นที่เขามาทอดผ้าป่าทอดกฐินเขามาวันเดียวคืนนึงเขากลับแล้ว นี่ ได้สาระได้แค่ทาน แต่เรานี่อยู่กับครูบาอาจารย์ ตอนเช้าให้ทาน ตอนเย็นสวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ มันต้องได้สาระประโยชน์มากกว่านั้นนะ เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสดี ช่วงนี้ก็มีครูบาอาจารย์นะ ท่านได้แวะมาเยี่ยมมาเยือน แล้วก็มาทำภาระอันสำคัญเนาะ ก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วนะ แต่ก็คงจะอยู่กับเราอีกสักวันสองวันนะ คนเขามีครูบาอาจารย์ก็คงจะแยกย้ายกันนะ เพราะฉะนั้นถือว่าเราต้องกอบโกยสาระประโยชน์จากครูบาอาจารย์เด้ที่ท่านมาอยู่เนี่ย บางคนก็สุบวชมา 15 ปี 20 ปี 10 กว่าปีเท่านั้นแหละนั่งอยู่นี่โยม เพิ่งไปเปิดดูเฟซเพื่อนกันโยม โอ้ ไปปฏิบัติ ไปนั่งช้างด้วยกัน นั่งโลงด้วยกัน เปลี่ยนสีแล้วโยม โอ้ยตาย 13 พรรษา อยู่ด้วยกัน เคยร่วมเป็นร่วมตายกันไป กะว่าเอามรรคผลนิพพาน นี่ว่าอนิจจังไม่แน่กันโยม นะ หลวงพี่เอกนะ อยู่สมุทรสาคร เคยไปจำพรรษาอยู่พิจิตรด้วยกัน นั่งสมาธิแข่งกันอยู่เป็น 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่เห็นกันโดนแล้วล่ะ 7-8 ปีแล้ว สิกแล้วล่ะ ลาสิกขาไม่แน่ หลวงปู่ถึงตรัสเอาไว้เนาะบอกเอาไว้ อย่าเพิ่งเชื่อใจ ตราบใดยังไม่ตรัสรู้นี่อย่าเพิ่งเชื่อใจเด็ดขาดเลยกิเลส โอ้โหมันขี่คอพระอยู่เด้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเข้ามาบวชแล้วมันจะนั่นกันไหนมันต้องสู้ ละคือกันนะโยมละเรือนอย่างเดียวเนี่ยมันต้อง ค่อยๆคัดเกลาไปเรื่อยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีทำไม่นำแสงสว่างให้ ย่อมเกิดเปล่าตายเปล่าเข้าลงไป หาสาระอะไรไม่ได้เลย โอ้เห็นอาจารย์คุ้มเทศนึกถึงหลวงตามหาบัวเนาะ <laughs> มันต้องอย่างนี้นะกิเลสนะ มันต้องคัดอย่างนี้แหละมันถึงจะได้ โอ้ไม่ธรรมดาเลยโยม หลวงตามหาบัวคนเทศเป้าเป้าเป้าอย่างนี้แหละ ถึงคัดกิเลสแม้สมัย ตอนฟังธรรมเนาะฟังเทศใหม่ๆแล้วก็ทานมันกำจัดมลทิน กำจัด ความตระหนี่เนี่ยมันออกจาก จิตใจ ทานกำจัดมลทินศีลเนี่ย มันถึงจะกำจัดโกรธาความโกรธ ภาวนามันถึงกำจัดโมหัง กำจัดความหลง หลงว่า เราจะไม่แก่ง่ายเราจะไม่ตายง่ายหลงในวัย หลงในชีวิตว่ายังไม่ตายหรอกยังอยู่อีกนาน จำอาจารย์แอนได้ไหมล่ะจะครบรอบแล้ว <laughs> ครบรอบแล้ว แป๊บเดี๋ยวไปเลย เพราะฉะนั้นอย่าประมาทอย่าประมาทนะให้มีสติ ภาวนาไว้ตายเนาะตายเนาะกล้า <laughs> นึกถึงความตายบ้างไหมโยมเนี่ยฮะ ถามจริง นึกถึงความตายอีกทีไหม
นึกเจ้าค่ะ
โอ้ยนึกถึงอยู่เจ้าค่ะ
มันนึกแบบไหนนึก
ว่าตาย
ต้องนึกให้คักเด้
ฮอดว่าตาย <laughs> ฮอดว่าตายซ้ำใดก็แล้วแต่ว่าสิล่ะเจ้าค่ะ
โอ้มัน ถ้านึกถึงความตายเนี่ยเขาถึงบอกนึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทาความมืดมนอนธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ หรือในภาษากรรมฐานพระพุทธองค์บอกว่ามรณานุสติ มรณะมรณานุสติเนี่ย ถ้าระลึกนึกถึงความตายได้เนี่ย จะเอาความทุกข์มาจากไหนโยมล่ะ เดี๋ยวเราก็ตายเดี๋ยวคนนู้นก็ตายเดี๋ยวคนนี้ก็ตาย ตายแล้วของก็เป็นของเราจักอย่าง ถ้ามันลึกนึกถึงได้จริงเนี่ยโอ้มันว่าทุกข์ดอก กรรมฐาน40อย่าง ที่พุทธองค์ตรัสเอาไว้ตั้งแต่พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ จนไปถึงอาหาเรปฏิกูลสัญญา ถึงสุดท้ายเนี่ยกรรมฐาน 40 อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ที่เราทำ เราประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันทำให้พ้นทุกข์ได้ทั้งเลย มันมีทุกแง่ทุกมุม นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พวกเราอย่าประมาท นะนึกถึงความตาย ไว้ประจำไว้เสมอเนี่ยมันจะได้ ไม่ทุกข์นะไม่ร้อน นะเพราะว่ามันเกิดกับอาจารย์เองได้เนี่ยมรณานุสติเนี่ย ไปเฮ็ดงานเนาะ ไปเฮ็ดงาน โอ้ยถ้าคน ไม่ เชื่อในมรณานุสตินี่โอ้สนุกโยมยังเพลินอยู่ นะโอ้ทำ เงินได้เดือนละประมาณ 2,000 กว่าเหรียญเราไปทำงานอยู่ต่างประเทศ 2,500 เหรียญนะ 6-7 หมื่นบาทเด้ นะสมัยไปทำงานนะโอ้ยสนุกโยม นะ ถ้าเพื่อนกันจ้างเนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะ ชั่วโมงละ20 เหรียญ นะ600 700นี่แหละนะทำเฮ็ดงานชั่วโมงเดียวเนี่ยเขาจ้างเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวนอกเรือจ้างเฮ็ดงานเนี่ยเลยเขาจะจ้างประมาณ2 ชั่วโมง 40 เหรียญแล้ว 1,000 กว่าบาท แป๊บเดียวน่ะเฮ็ดน่ะแล้วก็ทำประจำอยู่นั่น โอ้ยเงินทองหาง่ายสมัยเมื่อกี้ แต่ว่าเรามานึกถึงความตายนี่แหละโยม โอ้ยหาได้ก็เดี๋ยวก็ตาย มันคิดอยู่ตลอดเลยมันมีมรณานุสติมีนึกถึงความตายอยู่เรื่อยเลย โอ้ยถ้าเกิดทำไปมีตังร่ำรวยเนี่ยก็ตายคือเก่า ก็เลยโอ้บ่เอาแล้วพ่อ หาเงินได้ พอกลับเสร็จเลยครั้งสุดท้ายว่าจะไปสัก5 ปีเนาะทำได้4 ปี พอเลย นะมันถึงนึกถึงแต่ความตายอยู่มันแปลกอยู่ นะเหมือนกับอาจารย์ปุ้มบอกนั่นแหละ นะให้ทานมันถ้านึกถึงความตายมันก็ทานได้หมดทุกอย่างคือกัน มันก็อยากเอาไว้เพราะเอาไว้มันก็ตายอะนะมันก็ บ่ได้เป็นทรัพย์ของเราได้มันเป็นของคนอื่นเพราะตายไปแล้วแต่ถ้าเกิดอันไหนที่เราสละ นะบริจาคนำออกได้นี่แหละสิ่งเหล่านั้นแหละ ติดตามตัวเราไปได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะเป็นอริยทรัพย์ นะเพราะฉะนั้นก็ขอ ให้พวกเราระลึกนึกถึงความตายไว้วันนี้นะมรณานุสติ พนมมือขึ้นให้ธรรมะ4 ข้อวันนี้ นะ4 ข้อพอ นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำ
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 ให้มีคุณธรรมคือเมตตา
ให้มีคุณธรรมคือเมตตา
นึกถึงกายาเป็นอสุภะ
นึกถึงกายาเป็นอสุภะ
มีมรณะทุกลมหายใจ
มีมรณะทุกลมหายใจ
นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำ
นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำ
ให้มีคุณธรรมคือเมตตา
ให้มีคุณธรรมคือเมตตา
นึกถึงกายาเป็นอสุภะ
นึกถึงกายาเป็นอสุภะ
ให้มีมรณะทุกลมหายใจ
ให้มีมรณะทุกลมหายใจ
เอาว่าเอง 1 2 3
นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำ
ให้มีคุณธรรมคือเมตตา
ถึงคุณธรรมมีเมตตา
ให้นึกถึงกายาเป็นอสุภะ
ให้นึกถึงกายาเป็นอสุภะ
ให้มีมรณะทุกลมหายใจ
ให้มีมรณะทุกลมหายใจเจ้าค่ะ
สี่ข้อ นึกถึงพระพุทธเจ้า โอ้ไม่ต้องเว้ามากแล้วเนาะ นึกถึงพระเจ้า ถ้าเรานึกได้อยู่ตลอดเวลานี่ มันสู่สุคติแน่นอนโยม สู่สุคติ นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้เลิศที่สุดใน สามโลกเด้นะไม่ใช่แค่โลกมนุษย์เราได้สามโลก นะก็คือโลก นะ มนุษย์เทวดามารพรหมเนี่ยทุกอย่างพระพุทธเจ้า นะเป็นใหญ่ที่สุดเลย ไม่มีใครเกินว่างั้นเถอะไป ไม่มีใครเกินพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะสัทธาเทวมนุษสานังเนาะ เป็นครูของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายนะพระพุทธเจ้านะ ไม่ธรรมดาได้พรหมก็ยังมากราบเนาะ อสุราหู โอ้มากราบมาศรัทธา นะพุทธเจ้าเนี่ยแม้เราก็เหมือนกัน เราต้อง นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้เลย นะเหมือนครูบาอาจารย์อาจารย์สันติท่านก็ไป กราบ พระพุทธเจ้าเดินในอินเดียเรียกว่าเดินตามรอยบาทพระศาสดา แม้เหนื่อยยากก็ตามเนาะดูว่าพระพุทธองค์เคยแสดงธรรมตรงไหน นะเคยไปปลงผมบวชตอนไหนตรัสรู้ตรงไหนแสดงธรรมครั้งแรกวัดเชตวันไปหมดทุกที่ ตรงไหนที่ว่ามีเสาอโศกเพิ่นไปหมดเนี่ยเดินทั่ว อาจารย์น้อยอาจารย์สุบรรณเนี่ย เรียกว่าศรัทธา นะพุทธเจ้าพูดเลิศล้ำ ให้มีคุณธรรมคือเมตตาเนี่ย เมตตาทั่วทิศจะได้มิตรทั่วไปเมตตาได้ไวจะห่างไกลศัตรู แผ่เมตตาให้หมู่จะอยู่เย็นเป็นสุขแผ่เมตตาออกจากทุกข์ จะสุขกายใจทันที แผ่เมตตาทุกที่จะมีแต่ความโชคดีตลอดไปนะ เมตตาจริงๆเมตตาคำเดียวก็โอ้ยคุมหมดเลยโยม เมตตาแปลว่าความรัก นะความรักความปรารถนาดีให้กับคนอื่นสัตว์อื่นชีวิตอื่นเนี่ย เขาเรียกว่าเมตตามี ไว้ประจำจิตประจำใจนะเมตตา แล้วก็ให้นึกถึง ร่างกาย ของเราเนี่ย เป็นอสุภะอสุภะแปลว่าไม่งาม แต่ถ้าสุภะนี่คืองาม เฮาว่าเรางามอยู่บ่ล่ะ <laughs> สุภะหรืออสุภะ ส่วนใหญ่ก็ยังว่างามอยู่เด้ โอ้ย นะแต่กี้นี่คือจะผมดำเงางามนะหน้าตาผิวพรรณเต่งตึงเนาะหุ่นก็งาม เนี่ยขนาด ก็เล่าไปแล้วว่าขนาดอายุ 70-80 ยัง หลงเนาะเจอพูดสรรเสริญเยินยอไปนะ เขาเรียกว่าอาสาตมนต์มนต์ดำ นะเวลาไปพูดนะกล่อมโอ้ยหลง นะแต่เราเป็นผู้ที่มาศีลมาธรรมต้องมองร่างกายเป็นอสุภะได้เลย นะร่างกายนี่เป็นของไม่งาม มันมองงามแค่ผิวนี่แหละ แค่ผิวเราลองลอกผิวออกแล้วโอ้ยตับไตใส่พุง น้ำเลือดน้ำหนองเนาะเราสวดกันไปอ่ะ นะขี้มูกขี้หูขี้ตาขี้ผม มีแต่ขี้เราไหม <laughs> ขี้หัว ขี้ตา ขี้ดัง ขี้ฟัน หมดทุกอย่าง นะแต่ว่าถ้าคน ไม่มาศึกษาก็หลงแหละนะหลง ความงามว่า ผิวงามฟันงาม สุดท้ายก็ เหี่ยวฟันหลุดร่วง เนี่ยให้เห็นเป็นอสุภะ นะร่างกายเราอสุภะสุดท้ายนะให้เห็น มรณะความตายทุกลมหายใจ นะไม่อธิบายแล้ว นะฝากไว้ นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำนึกถึงคุณธรรมให้มีคุณธรรมคือเมตตา นะนึกถึงกายาร่างกายของเราของบ่งาม นะเป็นอสุภะบ่งาม สุดท้ายนี่ให้เรามี มรณะนะหรือว่าระลึกนึกถึงความตายบ่อยๆประจำทุกวันทุกเวลาเลยยิ่งดี มันคลายแท้ๆโยมนะคลายอีหลีเด้คลายความหยุดความ หยุดติดนะในทุกอย่างแหละ นะถ้านึกถึงความตายโอ้เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ ไม่เหลือแหละ เนี่ยพอเราคลายจาก เรานึกถึงอย่างนี้นะมันจะคลายหมดเลยโยมไม่ที่ว่าบ้าน ถ้าภาษาหยาบๆเนาะ นะบ้านกูรถกูของกู นะมันคลายเลยโยม นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ นะพุทธาเมตตา อสุภะ นะแล้วก็มรณะถ้าพูดจะย่อสั้นๆสามคำนะท้ายที่สุดนะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำคุณพระธรรมผู้อันสูงส่ง พระอริยสงฆ์นะผู้ว่างโปร่งเย็นนะจงมาปกปักรักษาให้ชีวิตของพวกเรามีแต่ความผาสุกความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา แม้ปรารถนา มรรคผลนะพระนิพพานให้มาเกิดขึ้นนะที่จิตใจของเราทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทา มิ
มาเอาไมค์